สวัสดีจ้าพี่น้องมาจะมาลุ้นลาวพัฒนาของวันที่สิบสี่กันจ้ะตรวจของวันที่สิบเอ็ดก่อนเนาะจ้ะเพิ่นออกสี่ตัวหกเก้าแปดแปดว่าซั่นเพิ่นออกบนเก้าแปดแปดเนาะจ้ะเนาะหกเก้าล่างว่าซั่นสูตรคำนวณบนเพิ่นออกแปดแปดของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจะได้มีแต่เจ็ดแปดเนาะจ้ะเนาะสูตรบนบ่เข้าสูตรล่างเพิ่นออกหกเก้าว่าซั่นสูตรล่างเข้าหกเก้าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่านี่เข้าตัวเน้นของแม่มิลานี่หกเก้าชอบเอามาไว้สี่คู่นี่เขาวิ่งรูดที่แปดนะจะเด้อวิ่งรูดบนล่างที่แปดเพิ่นที่เข้าแปดแปดแปดบนเนาะจ้ะเนาะตัวนี้บ่เข้าเข้าหกเก้าก็ได้กินขนมเพราะว่าสูตรล่างเข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเข้าวิ่งรูดที่แปดเข้าตัวเน้นพร้อมถ้าจับคู่ อันนี้จับได้เก้าคู่แม่มิลาจับมาว่างไว้ให้สี่คู่เข้าตัวชอบของแม่มิลาห้ามรุ่นต่อจ้ะแปดบวกแปดเป็นสิบหกเขามาวิ่งรูดที่หกกันจ้ามื้อนี้ของวันที่สิบสี่เนาะลาวพัฒนาลาวสตาร์ลงให้แล้วฮานอยลงให้แล้ว พี่น้องอยากกินขนมทุกวันฮานอยได้อจ้ะเด้อปังทุกวันสำหรับฮานอยเนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเป็นลูกปิงปองคือไทยเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่ว่าเพิ่นสิจับมาถือเลขเฮาบ่นะอยู่ที่ดวงของเฮาหลักสิบหลักหน่วยจ้ะหลักสิบเพชรออกมาจากเลขออกบนนะจ้ะเด้อหลักสิบได้หกได้สี่ได้ห้าหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งว่าสั่นจับคู่จ้ะหกเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งแม่มราจะไว้สี่คู่จ้ะสูตรล่างหลักสิบชนนะจ๊ะเด้อจะได้ตัวเดียวกันคือเก่าสำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเขาจะได้ตัวเดียวกันอยู่แล้วลาวพัฒนาหรือลาวสตาร์หรือฮานอยเฮ็ดและหวยรัฐบาลให้ได้ตัวเดียวกันเด้อจะได้พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง สูตรล่างจะหลักสิบหลักหน่วยสิบได้หกได้ห้าหลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดว่าสั่นจับคู่ได้หกคู่จ้ะหกหกหกเจ็ดหกแปดเอาเลขติดหกล่องเบิ้งพี่น้องมันจะมาบ่มื้อนี้ห้าเจ็ดตัวนี้แปลกหมู่เอาหกหกหกเจ็ดหกแปดนะจะน่าจะใบสี่คู่รุ่นเบิงวิ่งรูดบนและล่างจะวิ่งรูด บนล่างอยู่ที่หกนี่แปดบวกแปดเป็นสิบหกมาจับมาว่างมาวิ่งรูดแต่เป็นเลขปิงปองแล้วแต่เด้อบ่คือเลขแลนมาเด้แม่มลาจะเอาเลขเอาตัวใดมาว่างให้พี่น้องเนาะเอาห้าหรือเอาแปดมีห้าห้าหลักสิบห้าหลักสิบว่าสั่นจัดเลขห้าเนาะเอาหกกับห้าไปไว้วิ่งรูดบนและล่างแล้วจะเด้อเอาแคปหน้าจอไว้รุ่นจ้าลาวสตาร์ลงแล้วฮานอยลงแล้วลาวพัฒนาลงต่อนะจ๊ะเนาะเอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆทุกวันจ้า